สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กเรากลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้โจ๊กมีวิธีการทำข้าวผัดหมูง่ายๆบ้านๆมาฝากกันครับสูตรนี้ข้าวจะไม่เม็ดร่วนแยกกันสวยๆนะครับวันนี้ข้าวจะนุ่มๆเลยใช้ข้าวสวยหุงสุกใหม่ๆเลยนะครับร้อนๆเลยครับผมเนื้อหมูครับใช้เป็นหัวไหล่หมูนะครับวันนี้ คะน้าหั่นเป็นชิ้นให้เรียบร้อยเอาไว้ครับ ซีอิ๊วขาวครับ ไข่ไก่2ฟอง ต้นหอมผักชีซอยเล็กน้อยครับ ปรุงรสจะมีน้ำตาลทราย พริกไทยป่น เกลือป่น ผงปรุงรสหมูครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว กระเทียมสับมะเขือเทศ แล้วก็หอมหัวใหญ่ครับส่วนผสมมีเท่านี้เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกตั้งรอจนกระทะร้อนนะครับใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปโจ๊กใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองครับจากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมสับครับ ผัดกระเทียมสักครู่รอจนเริ่มเหลืองหอมก่อนครับตรงนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ พอผัดมาสักครู่หนึ่งเริ่มเหลืองแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยครับเราจะผัดเนื้อหมูกับกระเทียมให้มีกลิ่นหอมแล้วก็เริ่มสุกก่อนสัก 80-90% นะครับ ไม่ต้องผัดจนสุกแบบเวลดันไปเลยนะครับเดี๋ยวมันจะแข็งเพราะว่ากว่าเราจะผัดข้าวผัดผักผัดอะไรเสร็จเนื้อหมูจะสุกพอดีกำลังพอดีครับไม่แข็งเกินไปครับประมาณนี้นะครับยังเหลือสีชมพูอยู่บ้างนะครับจากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปครับ รอสักครู่รอจนไข่ไก่เริ่มเซ็ตตัวก่อนครับ พอเริ่มเซ็ตแล้วก็ยีได้เลยครับ แบบนี้ครับมันจะไปเคลือบติดกับหมูอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ครับ จากนั้นก็ผัดสักครู่หนึ่งพอไข่ไก่เริ่มสุกเราก็จะใส่ข้าวสวยลงไปครับข้าวสวยอย่างที่บอกนะครับเป็นข้าวสวยหุงสุกใหม่ๆเลยนะครับ ข้าวผัดนี้จะนิ่มๆเป็นปึกนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้เละเป็นก้อนมากครับ คือบางคนไม่ได้ชอบทานข้าวผัดที่เป็นร่วนๆนะครับอย่างคุณแม่โจ๊กเนี่ยชอบทานข้าวผัดนิ่มๆเพราะว่าท่านเคี้ยวไม่ค่อยไหวแล้วแล้วก็ย่อยยาก จากนั้นก็ใส่คะน้าลงไปได้เลยครับ หอมหัวใหญ่ครับแล้วก็มะเขือเทศครับ ผัดรอจนผักเริ่มสลดสักครู่หนึ่งก่อนครับ โจ๊กจะใช้ไฟกลางปกติเลยนะครับไม่ได้ใช้ไฟแรงจัดอะไรนะครับ พอผัดมาสักครู่หนึ่งผักเริ่มสุกนะครับเราก็จะเริ่มปรุงรสชาติกันครับผมเริ่มจากซอสปรุงรสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ เกลือป่น น้ำตาลทรายครับ ผงปรุงรสหมู พริกไทยป่นอัตราส่วนโจ๊กเขียนให้ด้านล่างครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยครับ จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ พอผัดจนเข้ากันดีแบบนี้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างสุกดีก็โรยต้นหอมผักชีลงไปครับเพิ่มความหอมของเมนูข้าวผัดครับ จากนั้นผัดคลุกเคล้ารอจนกว่าต้นหอมผักชีโดนความร้อนจนสุกนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นหอมมาก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูข้าวผัดหมูบ้านๆง่ายๆสูตรนี้ข้าวจะนุ่มอร่อยทานง่ายครับเหมาะสำหรับคนที่ย่อยยากหรือว่าคนที่ไม่ชอบทานข้าวผัดแบบร่วนๆแข็งๆครับเพราะว่าสูตรนี้โจ๊กใช้ข้าวที่หุงสุกใหม่ๆหุงให้นิ่มนิดนึงครับยังร้อนๆอยู่เลยนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมอัตราส่วนอย่างที่บอกครับเลื่อนลงไปดูได้คลิปได้ครับใครดูทาง Facebook ก็ขึ้นตรงนี้เลยครับเดี๋ยวขึ้นให้แล้วเจอกันในเมนูหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ